สวัสดีครับกับวันที่ 30 กันยายน 2566 นะครับ เป็นมื้อสันวันดีของไทยหลายๆคนนะครับ เพราะว่าเป็นมื้อ วันเงินเดือนออก เป็นมื้อเงินเดือนออกนะครับ ใครหลายคนเพิ่นบอกว่า เงินเดือนอยู่กับเฮาฮอดวันที่5แต่ว่ามาม่าอยู่กับเฮาถึงสิ้นเดือนนะครับ วันนี้นะครับเซลล์มหาจัดให้นะครับสิพามา เบิ่งความแตกต่างระหว่างล้อรถ คูโบต้านะครับ L50 HP จะมียางอยู่ 2 ยี่ห้อนะครับ ของ L50 กับ L40 จะมี แบบให้หลักก็คือจะเป็นของ ยี่ห้อ DUNLOP นะครับ เป็นยางให้หลักเหมาะสำหรับงานหน้าน้ำนะครับ เป็นยางนะครับ ดอกยางลึกเป็นพิเศษนะครับ เหมาะสำหรับการขี้ตมภาษาบ้านเฮา เอิ้นว่าเหมาะสำหรับการลุยขี้ตมนะครับ ขนาดยาง 13.6-26 นะครับ เป็นยางที่ใส่ลุยขี้ตมลุยหน้าโลมได้ดีนะครับ ลดโอกาสนะครับ การติดลม ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสำหรับหน้าน้ำหน้าตมนะครับ แล้วก็สำหรับพื้นที่ ส่วนใหญ่ที่ใส่งานนะครับ จะเป็น หน้าขี้ตมนะครับ สำหรับยาง รูปแบบให้ลักยี่ห้อ DUNLOP นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นรุ่น L50 Special นะครับ L40 Special นะครับ ต่อมานะครับเฮามาเบิ่ง ยางยี่ห้อต่อมานะครับ เป็นยาง ยี่ห้อ OTANI นะครับ เป็นยางมาตรฐานใส่สำหรับงานทั่วไปนะครับ หลักๆก็จะเป็นงานไถงานดันงานปรับงานเกรดนะครับ เป็นงานดินแห้งว่าง่ายๆนะครับ ดอกยางก็จะเป็นดอกยางแบบ ก้างปลานะครับ ข้อดีของยางแบบ นี้ก็คือ ให้แรงลากแรงตะกุยดินดีนะครับ เพราะว่ามีหน้า กว้างแล้วก็ดอกยาง จะบ่สูงนะครับ ใส่สำหรับงานไถบุกเบิก งานไถพรวนไถนาเฮานะครับ แล้วก็ งานปรับนะครับ ขับขี่ก็บ่ สะทันสะเทือนแห้งนะครับ จะนุ่มนวลกว่า ยางแบบให้หลักแบบบั้งสูงนะครับสำหรับ ใส่งานแบบดินโคลนดินขี้ตมนะครับ ยางยี่ห้อ OTANI นะครับ มี ขนาด 13.6-26 นะครับ ขนาด 6 สั้นผ้าใบนะครับ สำหรับเซลล์คุณนายมะลินะครับมื้อนี้เพิ่นมา เลือกรถให้กับลูกค้านะครับมื้อนี้เพิ่น ตัดเอาโปรโมชั่นนะครับสำหรับ คุณลูกค้านะครับอยู่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้โปรโมชั่นดีได้ทอง 5,000 บาทแม่นบ่คุณนาย
แม่นจ้า
ตรวจเช็คฟรี1 ปีนะครับคุณนายฝากเบอร์โทรนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากซื้อ อยากเป็นลูกค้าอยากเป็นพี่น้องกับคุณนายบัณฑิตานะครับโทรเบอร์ใดครับผม
082 154 6 156 5524
ครับติดต่อเซลล์มะลินะครับหรือคุณนายมะลินะครับสายาพี่น้องหูจักนะครับ ได้ยินเสียงตั้งแต่บ่ทันได้ฮอดบ้านนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ฉลองครบรอบ 45 ปีสยามคูโบต้าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับบ่จะเป็น ตรวจเช็คฟรี1 ปีนะครับแล้วก็ ทองคำมูลค่า 5,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ออกรถนะครับรุ่น L ทุกรุ่นนะครับว่าจะเป็น L32 L50 หรือว่าจะเป็น L4018 นะครับ ได้ทองทุกคันนะครับบ่ต้องลุ้น สำหรับโปรโมชั่นนะครับซื้อ มื้อนี้นะครับผ่อนปีหน้านะครับเริ่มจ่ายงวดแรก มกราคม 2567 นะครับ ดาว 50% ขึ้นไปนะครับ ลูกค้าจะได้รับ เงินซอยดาวเพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับ หรือ ส่วนลดดอกเบี้ย50 สตางค์เดียวนะครับที่เฮ็ดให้คน มีแรงผลักดันนะครับบ่เหน็ดบ่เหนื่อยนะครับในการใส่งวดรถนะครับก็คือไฟแนนซ์นะครับ <laughs> เป็นกินฮอดเฮาดีนะครับจำเบอร์เฮาได้นะครับ กลัวผู้อยู่เฮือนนะครับหรืออยากฟังข้อแตกต่างตรงใดอยากให้เซลล์มาหาจัดให้บ่ได้โม้นะครับ จบทุกขั้นดันทุกเคสนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ตามนะครับแล้วก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับให้กับเพจ ให้กับช่องมหาจัดให้นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานนะครับ แล้วก็ฝากเบอร์โทรนะครับ61นะครับ078นะครับ4829นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ